สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนบทเรียนออนไลน์เรื่อง การหารที่ตัวตั้งมีสามหลัก ตัวหารมีหนึ่งหลัก แบบการหารสั้นกันนะคะ เฉลยแบบฝึกหัด หน้าที่ เก้าสิบสอง คำชี้แจงแสดงวิธีหาผลหารโดยวิธีหารยาวแล้วตรวจคำตอบ ข้อที่หนึ่ง ห้าร้อยหกสิบสาม หารแปด เท่ากับ เจ็ดสิบ เศษสาม ข้อที่สอง สามร้อยเจ็ดสิบสอง หารสี่ เท่ากับ เก้าสิบสาม ข้อที่สาม แปดร้อยเจ็ดสิบหก หารหก เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ข้อที่สี่ สี่ร้อยสี่สิบแปด หารสาม เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เศษหนึ่ง เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ เก้าสิบสาม ข้อที่เจ็ด เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ หารหก เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ข้อที่แปด หกพันเก้าร้อยสี่สิบสอง หารห้า เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด เศษสอง ข้อที่เก้า เก้าพันแปดร้อยแปดสิบสี่ หารเจ็ด เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง ข้อที่สิบ ห้าพันสี่ร้อยสาม หารสาม เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยเอ็ด ข้อที่สิบเอ็ด แปดพันเก้าร้อยสิบเจ็ด หารสี่ เท่ากับ สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า เศษหนึ่ง ข้อที่สิบสอง ห้าพันสามร้อยสาม หารสอง เท่ากับ สองพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด เศษหนึ่ง การหารวิธีต่อไปเป็นการหารที่เรียกว่าการหารสั้นค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ จากโจทย์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หารสี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีการหารสั้นมีดังนี้ค่ะ ขั้นที่หนึ่ง นำสี่หารหนึ่งได้ศูนย์ เหลือเศษหนึ่ง อยู่ในหลักร้อย นำหนึ่งร้อยรวมกับสองสิบ ได้สิบสองสิบ ขั้นที่สอง นำสี่หารสิบสอง ได้สาม ขั้นที่สาม นำสี่หารสี่ ได้หนึ่ง จะได้ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หารสี่ เท่ากับ สามสิบเอ็ด เราสามารถตรวจคำตอบได้โดยนำผลหารคูณกับตัวหาร หากผลลัพธ์ถูกต้องจะมีค่าเท่ากับตัวตั้งค่ะ เรามาตรวจคำตอบพร้อมกันเลยนะคะ จากโจทย์เราได้คำตอบคือ สามสิบเอ็ด คูณตัวหารคือ สี่ ดังนั้น สามสิบเอ็ด คูณ สี่ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งมีผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้ง ดังนั้น สามสิบเอ็ด จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เรามาดูตัวอย่างโจทย์ข้อต่อไปกันนะคะ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด หาร หก เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีการหาคำตอบขั้นที่หนึ่ง นำหกหารเจ็ด ได้หนึ่งเหลือเศษหนึ่ง อยู่ในหลักร้อย นำหนึ่งร้อยรวมกับสี่สิบ ได้สิบสี่สิบ ขั้นที่สอง นำหกหารสิบสี่ ได้สอง เหลือเศษสอง อยู่ในหลักสิบ นำสองสิบรวมกับเจ็ดหน่วย ได้ยี่สิบเจ็ดหน่วย ขั้นที่สาม นำหกหารยี่สิบเจ็ด ได้สี่ เหลือเศษสาม จะได้ว่า เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด หารหก ได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เศษสาม เราสามารถตรวจคำตอบได้ว่า วงเล็บเปิด ผลหารคูณตัวหารวงเล็บปิด บวกเศษเท่ากับตัวตั้ง จากผลลัพธ์ที่เราหาได้ ผลหารคือ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คูณด้วยตัวหารคือ หก บวกด้วยเศษคือ สาม ดังนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คูณ หก บวก สาม มีค่าเท่ากับ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่ง เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด มีค่าตรงกับตัวตั้งค่ะ ดังนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เศษสาม จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ตัวอย่างข้อต่อไป หาผลหารของ หกร้อยสี่สิบเอ็ด หาร สี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีการหาคำตอบ ขั้นที่หนึ่ง นำสี่หารหก ได้หนึ่ง เหลือเศษสอง อยู่ในหลักร้อย นำสองร้อยรวมกับสี่สิบ ได้ยี่สิบสี่สิบ ขั้นที่สอง นำสี่หารยี่สิบสี่ ได้หก ขั้นที่สาม นำสี่หารหนึ่ง ได้ศูนย์ เหลือเศษหนึ่ง ดังนั้น หกร้อยสี่สิบเอ็ด หารสี่ ได้หนึ่งร้อยหกสิบ เศษหนึ่ง ตรวจคำตอบ วงเล็บเปิด หนึ่งร้อยหกสิบ คูณสี่ วงเล็บปิด บวกหนึ่ง เท่ากับ หกร้อยสี่สิบเอ็ด ดังนั้น หนึ่งร้อยหกสิบ เศษหนึ่ง จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ตัวอย่างต่อไป หาผลหารของ ห้าร้อยห้าสิบแปด หาร เก้า วิธีการหาคำตอบ ขั้นที่หนึ่ง นำ เก้า หาร ห้า ได้ ศูนย์ เหลือเศษ ห้า อยู่ในหลักร้อย นำ ห้าร้อย รวมกับ ห้าสิบ ได้ ห้าสิบห้าสิบ ขั้นที่สอง นำ เก้า หาร ห้าสิบห้า ได้ หก เหลือเศษ หนึ่ง อยู่ในหลักสิบ นำ หนึ่งสิบ รวมกับ แปด หน่วย ได้ สิบแปด หน่วย ขั้นที่สาม นำ เก้า หาร สิบแปด ได้ สอง ดังนั้น ห้าร้อยห้าสิบแปด หาร เก้า เท่ากับ หกสิบสอง เราสามารถตรวจคำตอบได้โดยนำผลหารคูณด้วยตัวหาร จะต้องมีผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้งค่ะ จะได้ว่า หกสิบสอง คูณ เก้า เท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบแปด ดังนั้น หกสิบสอง จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ เล่มสีม่วง หน้าที่ เก้าสิบสี่ ถึง เก้าสิบห้า ค่ะ ข้อที่สอง คำชี้แจง แสดงวิธีหาผลหาร โดยวิธีหารสั้น แล้วตรวจคำตอบ การตรวจคำตอบสามารถทำได้ โดยนำผลหารคูณตัวหาร บวกเศษ จะต้องมีค่าเท่ากับตัวตั้งค่ะ สำหรับบทเรียนออนไลน์เรื่องการหารสั้นในวันนี้ ก็จบลงแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ